โดยที่จังหวัดน่านได้มีการทำการบวชป่า สืบชะตาน้ำยอดนะครับและ kick off โครงการบ้านมั่นคงชนบทตำบลยอดที่อำเภอสองแควครับ ไปกันที่ป่าชุมชนบ้านยอดหมู่ที่ 2ตำบลยอดอำเภอสองแควจังหวัดน่าน นายวิสิทธิ์ทวีสิงห์ปลัดจังหวัดน่านเปิดกิจกรรมบวชป่าสืบชะตาแม่น้ำยอดและ kick off โครงการบ้านมั่นคงชนบทตำบลยอดอำเภอสองแควเพื่อปัญหาที่อยู่อาศัยและที่ทำกินนะครับของชาวบ้านในชนบทที่ประสบปัญหาไม่มีความมั่นคงในเรื่องที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัย โครงการดังกล่าวเกิดการพัฒนาที่เกิดจากคนในชุมชนเป็นผู้กำหนดแนวทางพัฒนาและการขับเคลื่อนทุกด้านคงไว้ซึ่งอัตลักษณ์วิถีชีวิตวัฒนธรรมประเพณีภูมิปัญญาที่ทำให้เกิดความเข้มแข็งโดยยกระดับคุณภาพชีวิตสร้างความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกินอย่างยั่งยืนในถิ่นฐานเดิมของตนเองทั้งนี้ตำบลยอดได้รับ งบประมาณโครงการบ้านมั่นคงชนบทจากสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชนจำนวน 12,890,000 กว่าบาท มีผู้ที่ได้รับผลประโยชน์จำนวน 324 หลังคาเรือนครับ
โอกาสนี้ทางปลัดจังหวัดน่านก็ได้ไปเยี่ยมผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียง พร้อมทั้งมอบเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีพเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ และได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยค่ะ